วันนี้ผมจะมาแต่งหน้าในฉบับผู้ชายแต่งเองได้ บอกเลยง่ายสุดๆ อันนี้ผมทาครีมบำรุงกับมอยเจอไรเซอร์มาแล้วนะครับ ต่อมาผมจะใช้รองพื้นของ OBgE Natural Cover Foundation เป็นแบรนด์ดังจากเกาหลีที่มีขายในท็อปเท่านั้น เป็นรองพื้นแบบแท่งที่มีกันแดด SPF 50+ PA 4+ แถมยังได้รับรางวัลเปิดตัวสินค้าจากร้านค้าชั้นนำที่รู้จักกันดี Olive Young and Musinsa เทคนิคของผมก็คือจะปาดรองพื้นเป็น3 layer ใต้ตากลางแก้มและกรอบหน้าปาดปาดแบบนี้ไปเลยครับ และไม่ต้องใช้มือให้เปื้อนแค่เปิดตรงนี้เขามีแปรงมาให้ในตัว แปรงนุ่มไม่บาดผิวเกลี่ยๆไปเลย เกลี่ยง่ายมาก ตัวนี้เขาคุมมันดู matte ไม่เป็นคราบเท่านี้ก็ได้แล้วบอกเลย สะดวกสบายแถมยังเกลี่ยเป็นธรรมชาติสุดๆ จะเห็นได้ว่าตรงแกนกลางเขามีจุดกลมๆแบบนี้ คือเป็นจุดที่ช่วยทำให้ผิวหน้าดูชุ่มชื้น และช่วยควบคุมความมันได้ดีอีกด้วย ผมบอกเลยนะครับตัวเดียวจบขั้นตอนต่อไปผมก็จะเซตแป้งให้ทั่วใบหน้า contour กรอบหน้าและสันจมูกให้ดูมิติขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ผมจะทา Mood Change ลิปบาล์มของ OBgE เขามีสีอ่อนๆ เมื่อทาแล้วสีจะปรับตามอุณหภูมิและค่า pH ของแต่ละคนให้ความชุ่มชื้นมากไม่ต้องเติมบ่อย และนี่ก็คือ finish look ของผมในวันนี้นะครับโห OBgE เนี่ยเขาตอบโจทย์สำหรับผมมากๆเลยครับใช้ง่ายและยังมีบำรุงในตัวอีกด้วย ยังไม่พอนะครับ OBgE เขายังมี cushion ด้วยนะครับ ใครสนใจไปตามกันได้ที่ท็อปเลยนะครับ